ສະບາຍດີທຸກຄົນ บ่ได้ลงคลิปด้นดน บ่รู้จักว่าพวกเจ้าลืมข่อยแล้วบ่ มื้อนี้เราบ่ได้ไปสวนเด้อ แต่ว่าเราสิมาตำหมากแตงให้ทุกคนเบิ่ง คือหมากแตงที่เราปลูกไว้มื้อนั้นแหละ มีแต่คนท้วงว่าพอตำแล้วทุกคน จากที่เก็บมาก็ทำการล้างแล้วก็มาเลาะกาบเด้อทุกคน เลาะกาบแล้วข่อยก็จะเอาไปผัก ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปเด้อทุกคน ใกล้สิเห็นข่อยหายหน้าหายตาไป คนก็คิดว่าช่องข่อยมันเจ๊งแล้วบ่เนาะทุกคน ที่จริงก็กำลังจะเจ๊งเด้อทุกคน ธุรกิจกำลังจะล้มละลายช่วงนี้ บ่ค่อยมีเวลาปานใด ก็คือเฮ็ดแต่เวียกหา ช่วงนี้ก็ไปสวนเด้อทุกคน ถือว่าเวียกหลายในช่วงนี้ บ่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปแล้วก็มาตัดมาพากย์เลยทุกคน ก็บ่ได้ง่ายเลยกับการตัดการพากย์นี่ฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือความจำโทรศัพท์เต็มเนาะทุกคน มีแต่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ บ่มีเวลาตัดต่อแล้วก็บ่มีเวลามาพากย์แบบนี้ ส่วนหลายข้อยก็จะอัพคลิปลงอยู่ TikTok เนาะทุกคน เพราะว่ามันตัดง่ายดีหั้นนะ มีแต่เราตัดแล้วเราก็บ่ได้พากย์นะทุกคน ก็คักคือกันนะ อยู่ TikTok ก็มีคนเบิ่งข้อยหลายหลาย แต่ว่าลงอยู่เฟซนะมีคนเบิ่งสี่ห้าร้อย TikTok อะคนสิเบิ่งหลายแน่เนาะทุกคน
แต่ว่าอยู่ TikTok
TikTok ก็มีเบิ่งคนแบบหลักหมื่นเลยแหละ ก็ดีใจเด้ทุกคน ที่เขาไปเบิ่งวิดีโอตัวเองมื้อละหลายรอบเลย สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปข้อยก็คือสาระบ่มีเลยทุกคน <laughs> ออกไปเรื่อยๆอยู่ คือเห็นนั่นแหละ ตำหมากแตงก็บ่ได้มีอิหยังหลายเนาะทุกคน ใส่บักพริก เกลือ แป้งนัว ปลาแดก ว่ามื้อนี้พิเศษแหน่หน่อยหนึ่ง เราสิใส่ปลาแดกต่อนลงไปนำเลยทุกคน อยากบอกว่าตำใส่ปลาแดกต่อนนี่ก็คือแซ่บแฮงนะทุกคน หอมๆ ตำแล้วก็ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแซ่บแล้วก็ขูดครกเลยทุกคน ฟังจากเสียงขูดครกนี่ก็กินขาดเลยเด้อทุกคน <laughs> ขูดแล้วก็มาเทใส่ถ้วยเลย เทใส่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อทุกคน อยากบอกว่ามันแซ่บอีหลีหั้นแหละ ตำหมากแตงใส่ปลาแดกต่อนนี่ก็คือ อื้อหือเนาะทุกคน กินกับข้าวร้อนๆ มาเด้อ มากินนำข่อยเด้อทุกคน เมนูนี้หากินอยู่ไสบ่ได้เด้ พวกเจ้าเบิ่งคลิปข้อยแล้วก็กดไลค์ให้ข่อยแหน่เด้อทุกคน บ่แม่นว่าเบิ่งล้าๆ <laughs>